สบายดี เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยุดของข้อยพอดี ข้อยก็มีโอกาสไปย่างเล่นแคมของ แล้วก็ถือโอกาสนี้ไปกราบขอพรอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์นั้นแม่นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ห้าของอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ ซึ่งอนุสาวรีย์นี้ตั้งอยู่ที่แคมของนครหลวงเวียงจันทน์ และมีความสูงอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตร และเป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว สำหรับบริเวณรอบๆก็จะมีประชาชนที่มากราบขอพร และนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ และมื้อนี้ข้อยก็ถือโอกาสไปกราบขอพรจักหน่อย และขอให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงทุกคน สบายดี